เอ่อเราถูกให้บริหารชาติร่วมกันในระบอบรัฐโดยรัฐ โดยวิธีการของ เอ่อนโยบายของรัฐเช่นการ การได้รับเงิน สวัสดิการที่ รัฐบาลให้กับประชาชนเพื่อการยังชีพ สิ่งเหล่านั้นก็เรียกว่าการบริหารรัฐร่วมกัน ถ้าการได้รับเงินจาก ประเทศหรือรัฐบาลในลักษณะของเงินแจกหรือเงินให้เปล่า อันนั้นดิฉันเข้าใจว่ามันเป็นวิธีการพัฒนา พัฒนาชีวิตและความเป็นไปในยุทธศาสตร์ของระบบ ทรัพยากรธรรมชาติในกระแสโลกาภิวัตน์ของชาติพันธุ์ในระบบประเทศ ซึ่งเราทุกคนต้องตระหนัก และส่งเสริมสวัสดิภาพเหล่านั้นให้เกิดขึ้นกับนโยบายความสันติภายในประเทศหรือความมั่นคงในระบอบ ของรัฐนั้นๆ